ครับวันนี้มาเจอรถแห่กฐินนะครับบ้านเก็บ
ในรถแห่กฐินมันมีอยู่เลขนะ
อ๋อรถแห่กฐิน
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับวันนี้
รถแห่กฐินมีเลขใช่ไหมคะ
นี่เลย
เลขอะไรคะ เลขอะไรคะพี่
312เฮ้ย213
อ๋อทะเบียนรถบ่
บูชาครับ จุดธูปเส้นไหว้
ครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ312
ครับ
ปู่ครับ
อ๋อจุดธูปขอไหมคะอ๋อ
ครูบาอาจารย์พอดี
จุดธูป
จุดอยู่เนาะ
ไม่จุดธูป
อ๋อ
ขนลุกเลยครับ
พอดีแกว่านุ่นไปสัมภาษณ์
ครับ ปกติไปที่ไหนไม่เคยเลยครับ
อันนั้นเขา
อ๋อมาด้วยกันไหมคะ
ครับ
ไม่ใช่ผมคนในบ้านนะ
อ๋อค่ะจุดธูปขอเนาะเดี๋ยว
ขอเลขหลวงปู่เลย
ครับก็ขอโชคลาภหน่อยครับ
อ๋อนี่ไง
ขอโชคลาภหน่อยงวดนี้เพื่อจะได้มาเปิดแห่ถวายหลวงปู่หน่อยครับ
จุดธูปขอแล้วนะคะ
ถ้าท่านได้โชคนะครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขนลุก
ครับ
แต่ลูกศิษย์ลูกหาแกมาทุกสารทิศนี่ยังรออยู่ทาง
อืม
ครับ
สารคามกับโคราช
ครับ
เป็นครั้งแรกที่มาเหตุ
ครับเป็นครั้งแรกที่มาเห็นเนี่ยก็ดีติดต่อตอนแรกก็ติดต่อรถปาร์ตี้ไม่ว่างเลยผมมาแทนครับทีมงานครับปาร์ตี้มิวสิกครับ
อืม
ครับทีมงานอันนี้ปุณนัทเกื้อกูลสาวครับ
อันนี้อะไรรถ
ฝากรถแห่ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
ภูสิงห์
ครับคุณสิงห์ครับ
เทียนราม
พี่รามครับ
อ๋อจะจากที่แคนราม
ครับผม
ทะเบียนรถอะไรเนาะค่ะ
ทะเบียนรถ213ครับ
213
ครับ
วันนี้ก็จุดธูปขออีก
ครับ
นะคะ
น่าจะ3ตัวเนี่ยมั้งครับ
อา
ปกติเคยจุดคอไหม
ครับ
เคยจุดคอไหมเวลาไปเฮที่ไหนไม่เคย
ไม่เคยครับ
เพิ่งครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
ที่เหตุที่จุดขอคือคนลุก
ครับ
ผิดปกติแปลก
คือไม่คือเรานึกถึงแกนะครับ
ระลึกถึงท่าน
ครับนึกถึงท่านไอ้ลูกหลาบลูกหลานด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เลยถึงหลวงปู่สวง
ครับ
มีฝันดีบ่ค่ะมีฝันบ่
ฝันเมื่อวานครับ
ฝันว่ายังไงเนาะค่ะเมื่อวาน
ฝันว่าลูกน้องครับขับรถนี่เลยครับ ไปคว่ำเลยครับไปหมดเลยครับ
ป๊า
เละหมดเลย
โอ้โฮ
แต่ลูกน้องไม่ได้มาครับ
ลูกน้องไม่ได้มาแต่ฝันว่าลูกน้องขับรถแห่คันนี้
ครับไม่ได้มาเลยคนครับ ครับ
ทะเบียน
ทะเบียน213ครับ
213ไปคว่ำ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตไหมคะใน
ไม่ครับไม่มีใครเลยครับ
ไม่เสีย แต่รถเละ
เละ
โอ้โฮ เมื่อวานเองใช่ไหมคะ
เมื่อวาน
แต่ลูกน้องไม่ได้ขับ
ไม่ได้
อ้อ
แต่ฝันลูกน้องขับแต่คนขับไม่ได้มาวันนี้
จ้ะ อ๋อวันนี้ไม่ได้มา
ครับ
พี่มาแทน
ครับมา
พี่เป็นคนขับเหรอ
ขับเองเลย
โอ
เป็นเจ้าของ
้
จะขอขับเองเลย
เจ้าของขับเอง
เพื่อไม่เสียหน้าวันนี้ก็ต้องหานะครับ
ก็ถือว่าฝันดีเลยเนาะ
ผมว่าฟันดีนะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วมาที่นี่มงคลลุกเอง
ครับแปลกเลย
ครับเป็นวัดหลวงปู่สวงที่ท่าน
สวัสดีค่ะ
สร้างองค์ใหญ่ เดี๋ยวเราไป
ลองไปสั่งแถวนั้นดูครับรอบๆนั้น
ค่ะเดี๋ยวให้ธูปหมดก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือคุณพี่ฝันดีไม่เคยมามาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
ค่ะ
มาเจ้าบอก
มาเจอ
บ้านจบก
รูปเหมือนหลวงปู่สวงองค์ใหญ่
ครับ
มา ถึงนานหรือยังคะนี่ตอนนี้วันนี้
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาที
อ๋อ 30 นาที
ครับ
ที่บอกว่ารถอะไรนะเมื่อกี้มาไม่ได้ติดธุระ
อ๋อปาร์ตี้มิวสิกครับ
อ๋อพี่ได้มาแทน
มันติดงานเยอะครับคือให้ทีมงานกันเองครับ
อาพี่เลยได้มาเอง
ปาร์ตี้มิวสิก มี ช่างปั้นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทีมงานของเอวาออดิโอ
อืม ค่ะ
เยอะครับ
พี่เลยได้มาแทนเนาะ
ครับครับ
ฝันว่ารถคว่ำด้วยวันนี้มาเองเลย
มาเอง
นะคะ
ครับ
แสดงว่าหลวงปู่ให้มาเด้หนูว่า เนาะ
คือผมติดต่อเขาเมื่อวานนะติดต่อคนขับนะทั้งวันเมื่อคืนเช้าก็ติดต่อเขาคือเขาไม่อยากคุยกับผมแล้วมาแล้วไม่มาก็ไม่บอกแล้วว่าจะหาคนอื่นขับแทนนะ
บ่โอ้แสดงว่าปู่อยากให้พี่มา
ครับ ครับ
เพราะว่าฝันดีแล้วนี่ฝันว่ารถคว่ำเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้อยากให้พี่มา งานบุญกฐิน
ปกติ ยังไงเขาก็ติดต่อผมมานะไปติดต่อประมาณเที่ยงคืนแล้วมาเปิดดูไอ้ เฟซบุ๊กมาโอ้ไม่ทันแล้วทีนี้
อืม ไม่ทันเนาะ
ครับ หาคนขับตั้งแต่เช้าแล้ววิ่งไปวิ่งมามีใครมาเลยมีใครว่างเลย
อา
ผมมาก็ทันพอดียังได้รออีก
ครับมา
ฝันว่ารถคว่ำเละหมดเลย
อธิษฐานยังไงนะจุดธูปขอหลวงปู่เมื่อกี้นี้
ติดต่ออ๋ออธิษฐานครับว่านึกถึงครูบาอาจารย์นะครับให้ช่วยปกป้องรักษา และให้โชคให้ลาภด้วยครับ
อืมเคยได้โชคได้ลาภจากหลวงปู่ไหมคะเนี่ย
ยังเลยครับครับ
ยัง เนี่ยวันนี้มารถคว่ำด้วย
อ่า
เมื่อคืนเนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดู
มาวันนี้
เลขเนาะ
มาวันนี้เดี๋ยวได้หนูว่าได้แน่นอน
ครับ
พี่พาไปดูเลขหน่อย
ยอยเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
พี่พาไปดูเลขหน่อย
ไปดูเลขเลยค่ะพี่พาไปดูหน่อยค่ะ
น่าจะมาแล้วมั้ง
บอกไม่ดูครับ
จุดธูปใครเป็นคนจุดคะพี่
ผมจุดเองครับ
อ๋อจุดเองจุดขอเองเนาะ นี่ทะเบียนรถ213
เรียนรถ213ไหว้แม่ยานางด้วยโอ้
นี่213นะคะ
เลขอะไรพี่มาแล้ว
0506เลยครับ
0506โอ้
0506บ่
เรือตัวที่สาม
เลขธูป
05นะครับ05หรือ06 05เนาะ
ผมว่าสุ
06เนาะ
ครับ
06
เนี่ยบัง
สองตัวนี้ครับ
ทะเบียนรถนะครับ
ค่ะบัง
เจ้าของรักรถมากเลยครับป้ายแม่ยานางโอ้3ตัวตัวนี้ไม่แค่3 ตัว
ครับสามตัวเลยครับ
3ตัว
213นะครับคว่ำก็คือกลับไปก็เป็น312ก็ได้นะครับ
ครับผมว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับถ้ารถคว่ำเนาะ
เปลี่ยนหัวใหม่
เปลี่ยนหัวใหม่
ถ้า
จะได้โชคได้ลาภมันจะได้เปลี่ยนหัวใหม่ด้วย
อ๋อได้โชคได้ลาภจะได้เปลี่ยนหัวใหม่
จะได้ชมนะครับ ชาวบ้านจะบกก็จะได้ฟัง
<laughs>
ไม่ใช่บ้านเลย เมื่อวาน ตรงที่เอาคนคลองมา3906คล้ายๆกันเหมือนกันนะ
นี่ เลขธูปนะคะที่คุณพี่จุดนะคะเจ้าของรถแห่เด้อนะคะท่านผู้ชม
906 906
จุดขอได้ 069นะคะ
ทำไมต้องกลับ 906บอ
960ก็ได้นะคะ
หลวงปู่สวงเนี่ย สวง ก็ไข่เปียก
ค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะรถแห่นะคะ ที่จะมาแห่นะคะในวันนี้เด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะ
สร้างวัดสร้างวา
อ๋อฝั่งนี้ไม่มีทะเบียนนะคะฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ รถคันนี้นะคะที่จะ แห่ นะคะวันนี้ก็สนุกสนานนะคะได้บุญด้วยนะคะท่านผู้ชม ที่วัดบ้านจบกนะคะนี่ อ๋อนะคะชื่อวัดเนินสว่างเทพศิลาราม บ้านจบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาสรุปนะคะตัวเลขนะคะ เจ้าของรถแห่นะคะก็ฝันว่าก่อนที่จะมางานบุญกฐินนะคะ ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆฝันว่ารถคว่ำนะคะรถแห่คว่ำทะเบียนรถ213นะคะแล้วก็จุดธูปขอเอง069นะคะ เลข6กับเลข5เนี่ยอาจจะเหมือนกันเด้อนะคะท่านผู้ชมเป็น59ก็ได้69ก็ได้นะคะเพราะว่า6มันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เนาะดูได้2อย่าง แต่ท่านผู้ชมนะคะชอบตัวไหนก็ จับคู่เอาเลือกเอาเด้อนะคะ213 069ฝันดีนะคะสำหรับเจ้าของรถแห่นะคะ มาจุดขอเองเลยนะคะในวันนี้งวดนี้นะคะ ไม่เคยมานะคะมาเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะคะ ค่ะรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับแนวทางของคุณพี่เจ้าของรถแห่นะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแอดมินลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ